สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้พามาลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พื้นที่ที่นี่อำเภอท่าม่วงนะคะ เราจะมาติดตามผลการใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำกับกระชายอินทรีย์กันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเจ้าของแปลงรอเราอยู่ในแปลงนะคะ ไปดูว่าเขาจะมีวิธีการปลูกวิธีการบริหารจัดการและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำอย่างไรบ้าง ไปดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะจอยอยู่ที่แปลงกระชายนะคะ ของคุณลุงดอน วันนี้เดี๋ยวให้คุณลุงดอนเล่าให้ฟังว่า ปลูกกระชายอย่างไรแล้วปลูกยังไงให้รวยได้เงินล้านคะคุณลุงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมนายดอนแต้ๆครับ ก็
พื้นที่ตรงนี้เขาเรียกพื้นที่อะไรคะคุณลุง
พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่หมู่บ้านน้ำแกงตำบลพังตุ
หนองหม้อแกง
ใช่
ตำบล
ตำบลพังตุ
พังตรุ
อำเภอท่าม่วง
อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะวันนี้
จังหวัดกาญจนบุรี
ที่เห็นในมือนะคะ คือกระชายพันธุ์อะไรคะคุณลุง
กระชานพระพันลักกล้วย
พันธุ์รากกล้วยนะคะ กระชายมีกี่สายพันธุ์คะในบ้านเราที่ปลูกกันเนี่ย
มันก็ต้องมีต้องใส่ผ่านในผ่านทานตะวันนี่แหละทานตะวันก็พันลักกล้วย
ทานตะวันกับรากกล้วยทำไมเราถึงเลือกปลูกรากกล้วยอะคะ
ใช่ครับ ลักกล้วยมันยาวมันยาวดีแล้วมันช่วย
รากกล้วยก็จะทำคือมันจะยาวแล้วก็ดกหนาอะไรอย่างนี้เนาะ
มัน ใช่ ใช้ดกหน้า
ปลูกเราได้ตังค์เยอะ
แล้ว มันยาวแล้วแม่ค้าเขาชอบแม่ค้าชอบพันลักกล้วยยาวๆเขาชอบถ้าสั้นๆเขาไม่ค่อยชอบ
ชอบ เวลา packing
ถ้าแพ็กกิ้ง
มันจะสวย
ใช้ช่วย เนี่ย
คุณลุงเดี๋ยวจะให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า ทำไมถึงมาปลูกกระชาย พื้นที่เดิมทีเราแถวเนี้ยคนแถบเนี้ยเขาปลูกอะไรกัน
พื้นที่เดิมทีตอนนี้มันจะปลูกพวกอ้อย
อ้อย
พวก
อ๋อโรงงานน้ำตาลมีเนาะ
โรงงานตาลมีปลูกอ้อยกันนี้ว่าปลูกอ้อยแล้วตอนนั้นอ้อยมันถูกกว่าอ้อยมันถูกก็เลย มุ่นมาเปลี่ยนมันช้าด้วย มันปีนึงจะได้สักครั้ง
อ๋อ อ้อยมันปีละครั้ง
ปีละครั้งนี้แล้วเรารายไม่มีรายได้อะไรเราจะต้องปลูกอาวุธนี้เสริมอ่ะ
แล้วอันนี้ก็ปลูกกี่เดือนแล้วได้เก็บเกี่ยวอะคะ
อีนี้ก็ต้องถ้าว่ามันบำรุงดีก็สัก5-6 เดือนก็ได้แล้ว
ปลูก 5-6 เดือนก็สามารถขุด
สามารถขุดได้ถ้าบำรุงที่เราบำรุง
ขายได้แล้ว อยู่ที่เราบำรุง
ที่เราใช้ยาใช้อะไร
โอเคอ่ะ คุณลุงคะ แนะนำหน่อยว่าเริ่มต้นในการที่จะปลูกกระชายเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง
เริ่มต้นที่จะปลูกกระชายเราต้องเอารถมาไถมาแปรมาพรวนแล้วทำร่องขึ้น
ค่ะ
ทำร่องให้มันตุ้งขึ้นแล้วก็เราก็ต้องเอาคนงานนี้มาปลูก เอาคนงานปลูกมันจะใช้จอบตีปลูกเอาหัวเนี่ยเอาหัวนี้แงะเอาหัวนี้ปลูกนะครับเนี่ยเอาอันนี้ออกเอาหัวนี้ปลูก
อ่ะ โอเค
ปลูกเสร็จแล้วเนี่ยนะผมก็จะล่อก่อนล่อยาก่อนคือ
ล่อหญ้าคืออะไร
ล่อยายามันขึ้นไง
ให้หญ้ามันขึ้น
ไอ้ยามันขึ้นพอยาขึ้นแล้วก็ฉีดยาให้ยามันตายก็เหมือนยาคุม
อ๋อวิธีการกำจัดหญ้าก่อนปลูก
ใช่ใช่
คุณผู้ชมคะ อันดับแรกนะคะยกร่องให้สูงประมาณ 1-2 เมตร
ใช่ใช่สู้
ให้มีร่องกลางในการระบายน้ำจากนั้นก็เตรียมพันธุ์นะคะเตรียมพันธุ์ใช้หัวตรงนี้เนาะ
ใช่ให้มีตรงกลางใบน้ำ เชื่อมปั๊ม หัว ใช่ใช่หัวใช้หัวนั้นปุ๊บใช้เฉพาะหัวนั้นปุ๊บ
เฉพาะหัวนี้นะ 1หัวต่อ1หลุมปลูก
ใช่ใช่ใช่
ปักลงไป
ใช่ใช่ใช่
แปลงหนึ่งเนี่ย เราใช้เยอะไหมกี่กิโล
ใช่ แปลงประมาณ200กว่า250
250 กิโลต่อแปลงเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ใช้เยอะอ่ะ
ใช่เยอะ
แสดงว่าปลูกถี่เลยปักปักปัก
ปุ๊บที่ไงถ้าเรา
เหมือนหว่านเลยอ่ะ
ถ้าปุ๊บห้างแล้วมันจะตอนขุดกระชายอ่อนมันจะได้น้อยมันห้างกระจี้ที่ก็เวิร์กไปนู่นไปไกลไง
อ๋อถ้าถี่มันก็จะได้
ก็มันก็ได้ดีไง
หัวเยอะ
หัวเยอะแล้วก็มันก็ได้กอดีไงกอมันก็อยู่ติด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 กันไง ก็กอมันจะติดติดกันเลย มันก็จะได้กระจาย
ก็คือปลูกไปมันมีตายบ้างไหมคะหรือว่าปลูกแล้วก็รอดหมดเลย
มันก็รอดหมดนะมันก็พอจะไม่เน่าไม่เป็นไรอ่ะมันก็รอดหมด
เหรอ ก็แสดงว่าตอนที่เราเตรียมดินอ่ะค่อนข้างมีการเตรียมดินที่ดีถูกไหม
ใช่ใช่ต้องเตรียมดีแล้วก็ต้องมีปุ๋ยรองพื้นใจ ปุ๋ยรองพื้นใจ
รองพื้นใช้อะไรคะ
มันเป็นปุ๋ยรองพื้นเนี่ยมันก็
ใช้ปุ๋ยรองพื้นปรับสภาพดินก่อนนะคะ
ปรับสภาพดิน
ปรับสภาพดินใช้ปุ๋ยรองพื้นให้เรียบร้อยคือการปลูกพืชที่ดีนะคะถ้าดินดี
ใช่ใช่ถ้าดินดี
ปลูกอะไรก็งาม
กู้ไปแล้วก็งามแล้วก็ไม่ค่อยเป็นอะไรไม่ค่อย
เราก็จะไม่ค่อยเป็นไรการบำรุงก็จะง่ายนะคะ
การแบบมันก็จะง่าย
ทีนี้พอปลูกไปแล้ว
ก็ต้องตัด
นานแค่ไหนเราเริ่มบำรุง
พอปลูกไปแล้วได้สักเดือนนี้ก็เอาแล้วเริ่มใส่ฉีดยาฉีดฮอร์โมน
อ๋อเริ่มบำรุงตั้งแต่ 1เดือนขึ้นไป
ฉีดฮอร์โมนช่วยเริ่มบำรุง ใช่ฉีดฮอร์โมน
ข่าวว่าทำ10 ไร่ ได้เงินล้าน
ได้มันถ้า
เรามีการทำบำรุงอะไรยังไง
มันต้องฉีดยาบำรุงมันถ้าไม่ฉีดยาบำรุงมันก็ไปไม่ไหว
บำรุง
มันก็ไม่ค่อยดีฉีดยาบำรุงฉีดยาให้ต้นมันงามเจริญเติบโตมันเคี่ยวกันมันลงแมลงได้มันก็อยู่มันก็ได้ถ้าทำก็ได้
ไอ้เจ้าปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำเนี่ยช่วยได้เยอะแค่ไหน
ช่วยได้เยอะมันก็ช่วยได้เยอะเลยครับ ช่วยน้ำเนี่ยมันมียาปรับสภาพมี ปุ๋ยทำให้ดินฟูระเบิด
ระเบิด ที่บอกว่าระเบิดหัวระเบิดดินอะไรนั่นเหรอคะ
ใช่ใช่ที่ระเบิด
ฝาดำนะคะคุณผู้ชมฝาดำระเบิดดินช่วยให้ดินฟู
เออฟ้าดำ ใช่ ให้ดินฟู
พอดินฟูแล้วไอ้เจ้าเนี่ยเขาก็จะชัยเป็นหัวทำให้หัวใหญ่
ใช่ใช่หัวใหญ่
ได้น้ำหนัก
แล้วดินมันจะร่วม
ดินร่วน
ดินร่วนดินร่วม
อันนี้มันก็คือเหมือนรากมันด้วยเนาะมันก็จะไปชอนชัยได้ง่าย
เออ มันก็จะไปถ้าดินมันนี่ มันจะลงดี
คุณลุงใช้
มันจะยาว
สีอะไรบ้างนะ
ที่เครื่องที่ดำเขียว
ดำ ชมพู
ชมพู
อันนี้คือชุดเบสิกเลยค่ะชุดเบสิกในการบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงหัวเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
ระเบิดดินให้ดินฟู
ให้ดินฟู
โอ้โหนี่ใช้แค่นี้เองเหรอคะ
ใช้แค่นี้แล้วก็มีก็เอาปุ๋ยใส่มั่งต้องใส่ปุ๋ย
ใช้ปุ๋ยหว่านมั่ง
ใช้ปุ๋ยหว่านมั่ง ก็ช่วยกันไป ช่วยกัน
ลุงฉีดทุกๆกี่วัน
อาทิตย์มันก็ที่ทิ้งละ
โอ้
ที่อาทิตย์
ขยันมากอะไม่น่าถึงได้เงินล้าน
ที่ ก็15 วันโอ้โหมันก็บำรุงเอาเรื่องกันจะได้ก็
โอ้ ขยันขยันเป็นเกษตรกรต้องขยันนะคะถ้าอยากรวย
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ปลูกให้เทวดาเลี้ยงไม่ได้นะ
<laughs>
ต้องมีความใส่ใจเล่าให้หนูฟังหน่อยค่ะว่าไปรู้จักเจ้าปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำนี้ได้อย่างไร
ที่จักมาก็พอดีผู้กองเข้ามาดูไล่มาอะไรเขาแนะนำน้ำยานี้ไงให้ลองใช้ดูสิ ผมก็ลองใช้ดูมันก็ดีดีมันก็ต้นเขี้ยวดีอะไรดีต้นแข้งดีใบกลางดีก็ใช้ได้ ก็เลยก็เราทำไปเรื่อย ก็ดีก็อยู่ก็ดี
ค่ะ
ไอ้
แล้วเขามีวิธีการมีแนะนำการใช้อะไรอย่างไรวิธีใช้
ก็เขาให้ใช้น้ำต้อง100 ลิตรเนี่ยใช้ฟ้าดำต้อง100 ซีซี
แล้วก็ชมพู
ชมพู 100 ซีซี
100 ซีซีเขียว
เที่ยวสัก100 ซีซีใช่
100 ซีซีมีเหลืองด้วยไหม
เรื่องมีสิ
เอาเหลืองด้วยนี่เหลืองนี่สำคัญเลยเหลืองอีก 100 ซีซี
เออ ใช่ 100 ซีซี
คนรวมกัน
ชนร่วมกัน
ฉีดเหรอคะ
มาคนนอกก่อนเอาใส่กระป๋องมาคนให้มันเข้าให้ดีก็เราก็เทใส่200 ลิตร
อ๋อแล้วก็คนแล้วก็พ่นเลย
แล้วก็พ่นเลย
ทุกๆอาทิตย์
ทุกๆอาทิตย์
ขยันจริงๆขยันจริงๆไอ้คุณลุงคะแล้วไอ้เจ้ากระชายเนี่ย
ทุกอาทิตย์
มันมีเรื่องศัตรูพืชโรคแมลงอะไรไหมคะเรามีวิธีการจัดการยังไง
มี ต้องใช้ยามันจัดแมลงมันมี
ค่ะ ก็ใช้บ้าง
ก็ใช้บ้างต้องพ่นบ้าง จัดแมลงบางงานมันก็จะกินใบเนี่ยปุ๊มันเนี่ยแบบนี้เนี่ยเป็นใบปุ๊เนี่ยมันก็คราวนี้
แต่เท่าที่เรามาดูเนาะก็โอเคนะถือว่าโอเคเนาะ
พับ อืม โอเคโอเคโอเค
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำ พืชปลูกพืชเนี่ยถ้าดินดีแล้ว
ถ้าปลูกพืชถ้าเราทำดินดีอะไรดีแล้วมันจะดี ต้องห้าวิธีที่ว่าเราทำแบบไหนให้ดินมันดีให้พืชเรามันงามเจริญเติบโตเนี่ยจะทำยังไง
อ่ะ
เนี่ย
อ๋ออย่างเงี้ยหนูสรุปให้ฟัง คร่าวๆนะคะ แปลงของคุณลุงดอนเนี่ยเขาปลูกกระชายพันธุ์รากกล้วย
พันรากกล้วย
ปลูกประมาณ 5-6 เดือนเก็บเกี่ยวนะคะ
เก็บเกี่ยว
แล้วใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำเป็นสูตรบำรุงแบบสูตรเบสิกเลยค่ะก็คือดำ
เป็นสูตร
เขียว
เขียว
ชมพู
ชมพู
เหลือง
เหลือง
เหลืองนี่คือมาเติมตอนที่แบบเพื่อที่ให้ลูก
ให้หัวมันดก
หัวมันดกหัวมันใหญ่
ให้หัวมันดกให้หัวมันใหญ่ให้หัวมันแตกให้มันงามมันก็
นะคะมันแตกนะคะ แค่นี้เองค่ะแค่นี้เองเขา
ใช่ใช่
คุณลุงเขาปลูก กระชายแล้วบำรุงอาทิตย์ละครั้งเริ่มตั้งแต่1เดือนอาทิตย์ละครั้งหรือบางทีก็15วันถูกไหมคะ
บางทีก็ 15 วัน
15วันฉีดที ประมาณ5เดือนหยุด
ถ้าว่าใช้
แล้วก็ขุดได้เลย
ขุดได้เลย ถ้าว่ามันเคี่ยวมาอะไรดีแล้วก็สัก15 วันแล้วก็เอาก็ฉีดสักทีไม่ต้องไปฉีดมันนั่นหรอก
คือเรา ตรวจแปลงบ่อยๆ
แล้วตัวแปลงบ่อยๆว่ามันมีอะไรรบกวนไหมมันเคี่ยวขึ้นไหมมันดีไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าว่ามีแมลงก็ฉีดยาช่วยไปยาแมลงก็มี
ค่ะ
ก็ช่วยกัน
ทีนี้พอถึงเก็บเกี่ยวก็ ขุด ขายตามออเดอร์หรือว่ามีคนมารับอยู่แล้ว
มีเท่าแก่มารับ
มีพ่อค้าคนกลางมารับ
มีพ่อค้าคนกลางมารับไงมีพ่อค้าคนกลางมารับ
ค่ะราคาเป็นยังไงคะช่วงนี้แว่วมาเลยค่ะเขาบอกว่าลุงเนี่ยปลูกกระชาย10ไร่ได้เงินเป็นล้านจริงป่ะ
ใช่ใช่ก็ได้เป็นล้าน
ต้นทุนดีกว่า10ไร่เราใช้ต้นทุนประมาณถึง 200,000 ไหม
ถึง2 แสน
200,000
รวมทั้งหมดนะ
แต่ได้เงินล้านแน่นอนแล้วเวลาที่เราเอาไปขายก็คือต้องล้างเอาดินออกไป
ล้างเอาดินออกแล้วก็ยิบใส่ตัดต้นนี้ไม่มีแล้วจะมีแบบนี้แหละจะเป็นแบบนี้แหละ
กระชายบ้านเราเนี่ยไปขายที่ไหน <laughs> ตลาดไทย
ตลาดไทย
อ๋อส่งตลาด
แล้วก็ไปราชบุรี
ตลาด
ตลาด
ศรีเมือง
ที่เมืองราชบุรี
ที่ราชบุรี ก็ถ้าไปตลาดไทยก็แสดงว่ากระชายจากกาญจนบุรีเนี่ยก็ไปได้ทั่วประเทศเหมือนกัน
ไปได้ทั่วประเทศเหมือนกัน
นะคะ สามารถเอาไปทำปรุงเป็นอาหารได้เลยเพราะนี่คือกระชายอินทรีย์นะคะ
ใช่
ปลูกด้วยปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำ
ตูบด้วยที่ของผมตัวใจเกษตร
ของพรชัยเกษตรนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณลุงพาเราไปเดินชมว่าแปลงที่เนี่ย มันสวย <laughs> มันเขียวมันยังไงนะคะเดี๋ยวให้ลุงพาเราไปดูกันค่ะ คุณลุง ต้นมันสูงมากเลยนี่ผลงานของปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำใช่ไหมคะ
ใช้นี่เพื่องาน
ต้นสูงเนาะนี่ถึงเอวเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมคะถึงเอวเราเลยค่ะ เป็นยังไงคะข้อแตกต่างเป็นยังไงบ้าง
ก็แตกต่างมันดีนะก็ดูดิเนี่ยเดี๋ยวดูดิใบมันแก่ใบมันบานใบมันใหญ่ไหมแล้วก็ต้นก็สูง แล้ว
ใบมันใหญ่ใบมันหนา
ใบมันใหญ่ ใบมันหน้าแล้วต้นก็สูง
อ่ะ ต้นก็สูงขึ้นด้วย
แล้วต้นก็สูงกันด้วยแล้วผลผลิตมันก็จะดีขึ้นนะมันจะดีขึ้นแหละ
แล้วไอ้โรคแมลงอะไรทุนอะไรไม่มีนะคะเนี่ยหนูไม่เห็นมีเลย
มัน มันก็ไม่ค่อยมีมันมีต้นน้อย
อ๋อเพราะว่าอะไรคะ
มันมีน้อย มันเป็นแมลงไงมันแมลงที่มันจะกินกัดใบมันเนี่ย
เมื่อกี้ลุงบอกหนูว่าถ้าเกิดดินดีอ่ะ
ถ้าว่าทำมาถ้าใช้ยาแล้วดีนะถ้าดินดีอะไรดีทำดินดีให้ดินนะทำบำรุงดินให้ดีมันจะดีขึ้น มันก็จะ
ใบเบยก็จะสวยงามเนาะ
ใบเบยก็จะช่วย ก็จะดีขึ้นไง
นี่หนาเดินเนาะเดินนี่แบบ
นี่น่าใช่ใช่
นี่เดินเข้ามานี่หมกนี่ไม่รู้เลยเนี่ยว่ามีคนอยู่ในนี้หนามากโอเค
<laughs> น่าแล้วถ้าทำให้ได้งี้มันจะดีไง
ลุงคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าหนูถามจากใจนะ ทำไมถึงว่าเขามาบอกคือแค่เขามาบอกเนี่ยลุงก็เชื่อเขาแล้วเหรอ
เขาอย่างนี้บอกเขามาลองฉีดให้ไง
อ๋อ
เขามาลองฉีดให้ดูไงเขามาฉีดให้คุยเลยเขาให้
เขามาฉีดให้ ฉีดให้ฟรีด้วย
ลองดู
อ๋อโห
ให้ลองดูว่ายาตัวนี้ก็เป็นไงผมก็เลยไปสังเกตที่ว่าที่ดูมันก็มองดูดีนี่มันก็ใบเบยดีก็เคี่ยวดีอะไรดีดีนี่มองดูดีก็เลย
ที่สำคัญฟรีอีกต่างหาก
ฟรีต่างหาก <laughs> ผมก็เลย
ก็เลยใช้เลย
ลองใช้เลยใช้เลย เนี่ยผมก็นึกว่าอยากจะให้เนี่ยพวกเกษตรกรที่ทำเนี่ยลองดิ ลองใช้ดู ว่าลองเอาไปใช้ดูเดี๋ยวของมีจะมีผู้กอง
อ๋อ
เนี่ยเขาจะไป
แนะนำ
แนะนำให้
อ่ะงั้นบอกเกษตรกรหน่อยค่ะว่าใช้แล้วมันดียังไง
แต่แล้วผมก็ไม่ได้ลองใช้เพราะผมก็เข้าก็มาฉีดให้ผมฟรีก็ลองดีผมก็เลยไปสังเกตไอ้ที่ผมทำไปจ่าที่เขาฉีดที่มองมันดีขึ้นนี่เนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ดีผมก็เลยทำ
อ๋อ
ผมก็เลยจะมาฉีดไง ฉีดก็มันก็ดีขึ้นนี่นะมันก็ใหญ่ดูดิดูกระชายเนี่ยดูที่ผมผลิตผมนี่ก็ใหญ่ดี
อืม อืมอืมอืม อือหือ
ก็เลยผมก็ได้เอามาลอง
อยากรวยเงินล้าน
อยาก <laughs> อยาก
ปลูก <laughs> ปลูกกระชายอินทรีย์กันค่ะอันนี้ปีหนึ่งเราปลูกได้กี่รอบ
ปุ๊บ ก็
สองรอบ
รอบเดียวนี่แหละ
เวลาขุดนี่ขุดทั้งแปลงหรือค่อยๆขุด
ก็ มา ขุดทั้งแปลงแหละค่อยขุดเรื่อยไป ขุดทั้งแปลง
แล้วพักดินนานไหมกว่าจะปลูกอีกรอบอ่ะ
โอ้โหต้องมีเป็นงวดแหละเป็นปีแหละ
โอ้ย แบบหนามากค่ะหนาหนาจริงมันแบบดูดิ
เป็นปี
ใบมันหนามากเราเนี่ยต้องแหวกออกไปเลยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วดูเขาแข็งแรงเนาะเนี่ย
ใช่ แข็งแรงแข็ง
แบบเวลาเราจับอะไรเขาก็ยังไม่หักไม่โค่นเนาะ
ใช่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 
ดีอ่ะ
อืม
รู้สึกดีเลยเอ้ยที่สำคัญนะหนูจะบอกให้ว่า เราไม่ได้กลิ่น ยาเลยนะ
ไม่มีไม่มี
เข้าไปในแปลงเนี่ย
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมด้แล้วมันหมดแล้ว
โอ เพราะว่าเขาอ่ะพอเขาปลูกแบบอินทรีย์ปุ๊บ เคมีถามว่าใช้ไหมใช้ค่ะแต่ใช้น้อยลงเนาะใช้น้อยลงแล้วเนี่ย
ใช้น้อยลง
ไม่มีกลิ่นยาเคมีเลย
ใช้ยาฝ้าดำ
เขาเรียกยาฝาดำจริงๆแล้วเขาคือมันคือเอนไซม์ฝาดำ
ใช่เอ็มใจฝ้าดำ
เอนไซม์ระเบิดดิน
ใช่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 
โอเค คุณผู้ชมคะก่อนจากกันเดี๋ยวขอสรุปคร่าวๆให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะสวน กระชายอินทรีย์ของคุณลุงดอนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คุณลุงดอนเนี่ยเขาปลูก พันธุ์รากกล้วยนะคะ
ใช่
โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำของเราแค่4ฝาสีนะคะก็จะมี ฝาดำ ฝาชมพู ฝาเขียว
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ฝาเหลืองนะคะ อันเนี้ยคุณลุงผสมแบบง่ายๆเลยตามสูตร ของบริษัทเลยนะคะคือน้ำ200 ซีซี
ใช่
ผสมฝาดำคือชุดระเบิดดินนี่แค่200 ซีซี
200 ซีซี
เขียว100 ซีซีชมพู100 ซีซีแล้วก็เหลืองเป็นฮอร์โมนเพิ่ม
เป็นฮอร์โมนเพิ่มหัวขยาย
หัวขยาย ให้ใหญ่ต้นใหญ่
ให้ใหญ่ให้ใหญ่ต้นใหญ่หัวดก
อีก100 ซีซี
อีก100 ซีซี
ผสมและฉีดพ่นทุกๆ7 ถึง 15 วัน
ใช่ใช่7 ถึง 15วัน
ปลูก5 ถึง 6 เดือน
ก็
ขุดขายแล้ว
พูดได้แล้ว
ได้เงินล้านแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่
อยากรวยแบบคุณลุงเดี๋ยวให้คุณลุง ฝากทิ้งท้ายถึงเพื่อนๆเกษตรกรด้วยกันหน่อยค่ะว่า ใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำแล้วดีอย่างไร
ก็อยากจะแนะนำให้พวกเกษตรกรเนี่ยลองดูยาตัวเนี้ย น้ำดำเนี่ย
ค่ะ
ที่ปรับปรุงดินขึ้นให้เป็นปูดินอะไรเนี่ยลองดูมันจะดีขึ้นช่วยได้เยอะต้นทุนมันก็ประหยัดต้นทุนได้เยอะเลย 200
โอ้นี่ตอบโจทย์ได้เลยนะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ใช่ใช่
ใช้แล้วดีต่อใจ
ใช่
ใช้แล้วรวยเนี่ย
ใช่
ปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ
ใช่
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ใช้แล้วดีต่อใจหมายถึงว่าเราไม่มี สารพิษเนาะ
ใช่ไม่มีเลย
ใช้แล้วดีต่อใจใช้แล้วรวย
รวยจะดีขึ้น
อ่ะโอเคผู้ชมคะเดี๋ยว จะแอบไปขุดแล้วคุณลุง เอามาโชว์แค่นี้เดี๋ยวคุณลุงเขาจะไปขุดวันนี้มีพ่อค้ามารับซื้อใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวหนูกับลุงดอน ลาไปก่อนเดี๋ยวปล่อยคุณลุงไปเก็บ
เออ
นะคะวันนี้โอเคขอบคุณคุณลุงมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีดีดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ